สวัสดีทุกคนนะครับพบกับผมนะครับในช่องนูกู Channel นะครับวันนี้นะครับผมจะมารีวิวตัวนี้เลยนะครับผม Huawei นะครับตัวใหม่ล่าสุดนะครับตัวนี้เป็น วาย เก้า เอส นั่นเองนะครับตัวนี้นะครับหน้าจอ หกจุดห้าเก้า นิ้วนะครับความละเอียดเนี่ยเป็น เอช ดี Plus เลยนะครับผมก็ให้ความละเอียดที่สูงมากๆนะครับตัวนี้นะคะแล้วก็ด้านหลังเนี่ยมีมาด้วยกันกล้องสามตัวเลยนะครับกล้องหลักเนี่ยอยู่ที่ สี่สิบแปด ล้านพิกเซลนะครับรูรับแสงเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งจุดแปด นะครับผมส่วนกล้องที่สองเนี่ยเป็นกล้อง ultra wide นะครับที่เพิ่มความกว้างให้กับรูปภาพนะครับให้ภาพเนี่ยดูกว้างขึ้นนั่นเองนะครับอยู่ที่ แปด ล้านพิกเซลนะครับรูรับแสงก็อยู่ที่ สองจุดสี่ นะครับผมส่วนกล้องที่สามเนี่ยเป็นกล้อง depth นะครับผม สามารถถ่ายโฟกัสระยะใกล้ได้นะครับก็อยู่ที่ สอง ล้านพิกเซลนะครับพร้อมแฟลชด้วยนะครับผม ตัวนี้นะครับจะเห็นได้ว่ากล้องหน้าไม่ได้อยู่บนหน้าจอนะครับผมตัวนี้จะเป็นกล้องหน้าแบบ pop-up นั่นเองนะครับ มันจะขึ้นมาก็ต่อเมื่อเราเปิดกล้องหน้านั่นเองนะครับกล้องหน้าตัวนี้อยู่ที่ สิบหก ล้านพิกเซลนะครับแล้วก็รูรับแสงเนี่ยอยู่ที่ สองจุดสอง นะครับผม จะเป็นแบบนี้เลยนะครับตัวนี้นะครับแรมหกนะครับใครที่สนใจตัวเครื่องที่จะเอาไปเล่นเกมนะครับหรือว่าใช้งานหนักๆเนี่ยตอนนี้สามารถรองรับได้เลยนะครับแรมหกแล้วก็ความจำตัวเครื่องเนี่ยเยอะพอสมควรนะครับความจำตัวเครื่องเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์นะครับแล้วก็ ที่สำคัญนะครับสามารถใส่ เอส ดี card เพิ่มได้สูงสุดถึง ห้าร้อยสิบสอง ด้วยนะครับตัวนี้นะครับ ซี พี ยู เนี่ยตัวนี้จะเป็น Kirin นะครับเจ็ดหนึ่งศูนย์นะครับ F นะครับแล้วก็ เป็น Android ตัวใหม่ด้วยนะครับเป็น Android เก้า Pie นั่นเองนะครับผม อ่า ตัวสีนะครับตัวนี้จะเป็นสีคาสกายนะครับก็จะเป็นสีแบบสีฟ้าไล่โทนสีม่วงนั่นเองนะครับผมแล้วก็ตัวสีเนี่ยจะมีให้กันด้วยสองสีนะครับก็สีคาสกายแล้วก็สีดำนะครับผม สีตัวนี้ก็เหมาะสำหรับผู้หญิงนะครับผมก็สีออกฟ้าๆนะครับผมตัวนี้ปุ่มสแกนลายนิ้วมือนะครับก็จะไม่มีอยู่ด้านหลังนะครับจะเป็นสแกนอยู่ข้างๆนะครับใช้ปุ่มเดียวกับปุ่ม power นั่นเองนะครับแล้วก็อยู่แถวเดียวกันกับ เพิ่มเสียงลดเสียงเลยนะครับตัวนี้นะครับผม ฝั่งนี้ก็จะไม่มีอะไรนะครับส่วนด้านล่างเนี่ยก็จะเป็นพอร์ตนะครับเป็น ชาร์จแบตนะครับเป็นพอร์ต Type C นะครับผมแล้วก็มีลำโพงมีหูฟังนะครับหูฟังก็เป็นพอร์ตปกตินะครับ สามจุดห้า นะครับผม ส่วนตัวเครื่องเนี่ยน้ำหนักก็หนักพอสมควรนะครับใช้ได้นะครับผมแล้วก็แบตเตอรี่เนี่ยมาด้วยกัน สี่พัน มิลลิแอมป์นะครับแล้วก็ไม่รองรับ fast charge ด้วยนะครับผมเป็นชาร์จแบตปกติเลยนะครับ ตัวเครื่องนะครับลำโพงอยู่ด้านบนนะครับผม ก็หน้าจอกว้างนะครับ พอๆกับแบบ เอ แปดสิบ เลยนะครับผมแล้วก็เป็นกล้อง pop-up ด้วยนะครับผม รูปทรงเนี่ยทำมาสวยงามมากๆแต่ราคาเนี่ยจะอยู่ค่อนข้างสูงนะครับตอนนี้ราคาอยู่ที่ เจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับแต่ถ้าเทียบกับพวกแรมแล้วก็ความจำเนี่ยก็ถือว่าคุ้มอยู่นะครับผมตัวนี้ได้แรมถึงหกกิกเลยนะครับผมแล้วก็ความจำหนึ่งร้อยยี่สิบแปดด้วยนะครับ ก็คุ้มอยู่นะครับใช้หน้าจอที่กว้างนะครับเหมาะสำหรับคนที่ดูหนังฟังเพลงนะครับแล้วก็เวลาเล่นเกมนะครับก็เราก็จับถนัดมือด้วยนะครับมันก็จะอยู่ในช่วงที่มือเราหรือว่านิ้วเรากางเข้าถึงพอดีนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูในกล่องกันนะครับว่ามีอะไรนะครับผม ตัวนี้ตัวกล่องนะครับด้านหน้าจะเป็นรูปทรงสีฟ้าเขียนว่า วาย เก้า เอส นั่นเองนะครับแล้วก็ข้างๆก็จะมี Huawei วาย เก้า เอส นะครับ อ่า กล่องก็มา pop-up สองชั้นนะครับก็จะมีซิลิโคนนะครับผม มีเข็มจิ้มซิมนะครับผมตอนนี้ใส่ได้สองซิมรองรับ สี่จี นะครับผมแล้วก็ มีคู่มือการใช้งานนะครับผมก็จะมีทั้ง หลายภาษาเลยไม่ว่าเป็นพม่าจีนไทยอังกฤษนะคะฝรั่งเศสก็มีนะครับผม แล้วก็ซิลิโคนก็จะเป็นแบบใสนะครับด้านบนจะเว้นว่างนะครับเพราะว่าแน่นอนว่ากล้อง pop-up นะครับมันก็จะขึ้นมาถึงประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราลองใส่ดู เป็นซิลิโคนแบบนุ่มนะครับ อ่าแบบนี้เลยนะครับแล้วก็ด้านข้างก็ สแกนลายนิ้วมือนะครับแล้วแต่เลยว่าถนัดนิ้วไหนนะครับส่วนใหญ่ก็จะเป็นนิ้วชี้นะฝั่งนี้นะครับแล้วก็สแกนนะครับ ปัดขึ้นนั่นเองนะครับ เวลาใส่เคสก็ดูไม่หนาเยอะครับผมก็พอดีมือนะครับน้ำหนักก็หนักอยู่นะครับใช้ได้อยู่นะครับน้ำหนักของที่นะครับผมแล้วก็ให้มานะครับก็จะมีหูฟังนะครับผม หัวชาร์จแล้วก็สายชาร์จ Type C นะครับหนึ่งเมตรนั่นเองนะครับผม ก็มาตรฐานปกติครับที่ให้มาทั่วไปนะครับผม ถ้าใครสนใจนะครับผมแล้วก็อยากสอบถามอะไรเพิ่มเติมนะครับก็ทักเข้ามาในคอมเมนต์ได้เลยนะครับผมตัวนี้ก็อยู่ที่ เจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับแรมหกความจำหนึ่งร้อยยี่สิบแปดนะครับแบตเตอรี่ สี่พัน เอ็ม นะครับผมสนใจสำหรับคนที่แบบ อยากรู้ว่ามันมีฟังก์ชันอะไรอีกนะครับผมก็ ทักมาถามได้นะครับผมไอ้ปุ่มด้านล่างปุ่มทางลัดก็อยู่ด้านบนเหมือนเดิมนะครับผมตัวนี้นะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็ฝากกดติดตามด้วยนะคะสวัสดีครับ